อันนี้เป็นบริการล้างรถของที่นี่ ทั้งหมดก็ สามสิบสองเหรียญสิบเก้าเซนต์ พอดีเมื่อกี้ผมเติมน้ำมันเต็มถังไปด้วย บวกกับค่าล้างรถ อันนี้เป็นล้างใช้เครื่องล้างนะฮะ ปกติแล้วจะไม่ค่อยชอบใช้เครื่องล้างเท่าไหร่ รถมันจะเป็นรอย แต่พอดี เขาบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดใช้คนล้างธรรมดาเนี่ย มันจะรอนานมาก ก็เลย ยอมใช้เครื่องล้างดูสักทีหนึ่ง ดูซิว่าจะเป็นยังไง มาถึงขั้นแรกเขาก็จะถามว่า จะรับ service แบบไหน เราก็จะมีให้เลือกนะครับ แบบ full service แบบเอ่อ hand wash หรือล้างด้วยมือนะฮะ แล้วก็จะมีแบบเอ่อ machine wash ก็คือเข้าเครื่อง แล้วก็จะมี service ย่อยๆตามลงมา จะมีดูดฝุ่นข้างในหรือเปล่า ลงแว็กเครื่องแว็กรถหรือเปล่า ก็คล้ายๆที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันไหม ถ้าไม่เติมก็ skip ตรงนั้นไปได้เลย ถ้าเติมน้ำมันหรืออะไรเสร็จเขาก็จะต้องจ่ายเลยนะตรงนั้น แต่ถ้าเกิดไม่ได้เติมน้ำมันก็จะต้องขับเข้ามาแล้วก็จ่ายตอนรับรถ เข้ามาจ่ายข้างในที่แคชเชียร์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีแคชเชียร์อยู่ข้างใน ส่วนข้างในก็จะมีพวกของชำร่วยขาย จริงๆแล้วธุรกิจร้านล้างรถของ ยู เอส นี่ก็ มีหลายเจ้านะครับ แต่ไอ้ที่ไว้ใจได้จริงๆก็มีอยู่ไม่กี่เจ้า บางบางที่ผมเคยไปมาแล้วได้รอยกลับมาเพิ่มบนฝากระโปรงรถอันนี้ก็เคืองไปนะฮะ อืม ก็ต้องเลือกที่ดูดีๆหน่อย แต่ เหมือนกันทุกทุกที่ทั่วโลกครับ ถ้าวันไหนฝนตก ร้านปิดไปเลย ไม่มีใครล้างแน่นอน แต่ถ้าอากาศดีๆแล้วก็วุ่นๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ คนอเมริกันไม่ค่อยไม่ค่อยล้างรถเองเท่าไหร่ ส่วนใหญ่แล้วก็ จะมาซื้อบริการล้างรถเอามากกว่า เพราะว่า พวกนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ มีรถใช้ไปวันๆ คือมีรถมาก็เพื่อใช้อย่างเดียว แล้วก็ ไม่ค่อยดูแลรถเท่าไหร่ ไม่มีเวลาทำงานซะมากกว่า ถ้ามีเวลาสักนิดนึงวันหยุด ก็จะเอารถมาล้างที่ร้านอย่างนี้แหละครับ จะต่างจากบ้านเราบางทีบ้านเราก็ไม่อยากไปเสียเงินล้างรถที่ร้านนะเพราะว่า มันก็เปลืองตังค์เนี่ย บางทีก็ล้างเองหน้าบ้านหรืออะไรเงี้ย แต่ที่นี่บางคนเขาก็ไม่ได้มีบ้านอยู่ ส่วนใหญ่เป็นอพาร์ตเมนต์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่สามารถล้างล้างล้างรถหน้าหน้าบ้านตัวเองได้เหมือนเหมือนที่เมืองไทย ก็ต้องมาพึ่งบริการล้างรถแบบนี้แหละ แต่โดยปกตินี่ผมล้างเองที่หน้าบ้าน <laughs> แต่ว่าวันนี้ขี้เกียจ รถผมเลื่อนไปละ เดี๋ยวไปรอดูกัน ภายในก็จะมี ตู้กดขนม มีป๊อปคอร์นให้กินฟรีนะครับ อันนี้ฟรีย้ำ แล้วเราสามารถดูรถเราเลื่อนผ่านเครื่องล้างทุกๆขั้นตอนได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ป๊อปคอร์นฟรี นอกจากนี้สำหรับเด็กๆนะฮะ
Squirt 'em. All full-grown children should be able to squirt cars.
ยังมีบริการฉีดน้ำเล่นใส่รถชาวบ้านเขาด้วย
Much more fun if there's adult in there.
เพื่อความบันเทิงนะครับ ตอนนี้เจ๊เขาฉีดเล่นแล้ว เราก็สามารถฉีดน้ำใส่รถชาวบ้านเขาได้นะครับ เพื่อความสนุกและสะใจ
Work, work.
บางคนก็ไม่ได้ลงนะนั่งมองอยู่ในรถ ใครฉีดน้ำอะไรใส่รถกู
Yeah, this is such smart community.
มาแล้วครับ Honda Fit สุดเจ๋ง นี่ผมโหลดมานะเนี่ย ยังดีนะยังขึ้นเครื่องได้ ขูดบ้างหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้ น้ำใส่รถกูอีก จะตามไปดูรถตัวเองนะ
It is in places where they don't have enough water.
ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการเป่าแห้งรถ สังเกตรถอย่างเงาอ่ะ เป่าแห้งรถเสร็จแล้วก็ จะมีคนมายืนเช็ด แบบโลกๆอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เป็นที่นั่งรอ มีที่ขัดรองเท้า ผ้านี่ก็ใช้เสร็จก็ซักล้างกันทีเดียว น้ำอุ่นน้ำร้อน มีเครื่องซัก ใช้คนเปลืองมากครับ บ้านเรานี่เผลอๆสองถังน้ำจบ แต่ที่นี่ทุกอย่างต้องมีระบบระเบียบ ไปแล้วรถกูไปแล้ว พอเสร็จแล้วรถก็จะถูกนำออกมาด้านหน้าร้าน มาจอดเรียงกันอย่างนี้นะครับ ตากแดดแล้วก็จะมีพนักงานนับสิบ คอยเปิดและรื้อของข้างในของคุณไม่ใช่นะครับ ถือว่าเร็วเลย แป๊บเดียว รอไม่นาน ก็ต้องมาดูกันว่า วิ่งเข้าเครื่องแล้วจะมีรอยเกิดขึ้นไหม หลังจากล้างเสร็จเรามาดูสภาพภายในกันนะฮะดูดฝุ่นให้ โอเค ของไม่หาย ขยะยังอยู่เหมือนเดิม เบาะหลังนะครับ อ๋อ ดูดฝุ่นให้แต่มันไม่ยับ ที่รองพื้นกลับเข้าที่ ต้องยับเอง โอเค เท่านั้นไม่พอ แผ่นยางมันก็เอาขึ้นไปวางไว้ข้างบน อืม มันควรจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ไปดูอีกข้างหนึ่ง แผ่นยาง มันเป็นบริการที่เราต้องมานั่งเสี่ยงเองด้วย ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ นี่มันก็ใส่ให้กูผิดด้วยนะครับ มันควรจะ นะฮะ ดูดูดูมันทำกันรถ เกือบจะจบสวยแล้วครับ บริการทุกอย่างดูดีหมดนะครับ มาตายเอาตอนไอ้พวกที่มันมาลื้อลุมถึงลื้อรถเนี่ยนะ ถามว่าเข้าเครื่องแล้วมีรอยไหม ไม่มี ไม่มีเลยรอยตามมงตามแมวไม่มีนะครับ ยังไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นไม่เห็น